สวัสดีครับ สวัสดีครับผม อยู่กับผม Sur Ver คนเดิม กับเกม คุกกี้รัน Ovenbreak กันอีกเช่นเคยนะครับ และในวันนี้ผมก็จะมาเปรียบเทียบกล่องสุ่ม สองพันเก้าร้อย เพชร กับกล่องสุ่ม หนึ่งร้อย เพชรว่าอันไหนมันจะคุ้มมากกว่ากัน ซึ่งถ้าหากใครรู้แล้วก็สามารถข้ามคลิปนี้ไปได้เลยนะครับ และในคลิปนี้ก็จะบอกวิธีการฟาร์มคุกกี้ให้เวลตันไวๆด้วยนะครับ การไม่เสียเวลาก็ไปรับชมกันได้เลย และในกล่องแรกก็จะเป็นกล่องสุ่มคุกกี้แบบเลือก ราคา สองพันเก้าร้อย เพชร มาดูกันว่าในกล่องนี้จะได้อะไรกันบ้าง ในกล่องสุ่ม สองพันเก้าร้อย เพชรนี้ก็จะประกอบไปด้วยคุกกี้ epic สี่สิบ อัน คุกกี้ rare หนึ่งร้อยเก้าสิบ อัน และ point ของคุกกี้อีก สองพันเก้าร้อย point นะครับ ซึ่งผมมองว่ามันค่อนข้างแพงเลยนะครับ สองพันเก้าร้อย เพชรเนี่ย แต่มันได้ point คุกกี้สำหรับคนที่ได้คุกกี้ Legendary นะครับ ผมว่ามันค่อนข้างคุ้มค่า แล้วก็สำหรับผู้เล่นใหม่ที่อยากได้คุกกี้แบบเฉพาะเจาะจงเนี่ย ผมว่ามันก็โอเคนะครับ แต่คุณอย่าลืมนะครับว่า ห้าพัน point เนี่ย แลกคุกกี้ Legendary ได้แค่หนึ่งอัน แล้วก็คุกกี้ Epic ได้แค่ห้าส่วน ซึ่งคุณต้องใช้เพชรถึง ห้าพัน ถึงจะได้ point ห้าพัน เพื่อมาแลกคุกกี้นะครับ และทีนี้เราก็ลองไปดูในกล่องของหีบทองบ้างนะครับ ในหีบทองราคา หนึ่งร้อย เพชรนี้ ข้างในก็จะประกอบไปด้วย คุกกี้ epic ห้า อัน คุกกี้ rare ยี่สิบห้า อัน และ potion หนึ่งขวดนะครับ เดี๋ยวผมจะให้ดูนะครับว่ากล่องทองเนี่ย ในมูลค่า สองพันเก้าร้อย เพชรเนี่ย มันจะได้กี่ส่วนกี่อัน ก็จะประมาณนี้นะครับ ในกล่องในมูลค่า สองพันเก้าร้อย เพชร จะได้คุกกี้ epic หนึ่งร้อยสี่สิบห้า อัน คุกกี้ rare เจ็ดร้อยยี่สิบห้า อัน และก็ potion ยี่สิบเก้า ขวดนะครับ และทีนี้ผมก็ได้ทำรูป เพื่อจะมาเปรียบเทียบกันให้เห็นว่ากล่องไหนมันคุ้มกว่ากัน ซึ่งก็เห็นกันชัดๆอยู่แล้วว่ากล่องทองอ่ะคุ้มกว่า แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นสำหรับคนที่กำลังตามหาคุกกี้ Legendary นะครับ ซึ่งมันค่อนข้างคุ้มค่าเพราะว่าการสุ่ม สองพันเก้าร้อย เพชรเนี่ย มันจะได้ point ไงครับ เพราะว่าคุกกี้ Legendary เนี่ยค่อนข้างหายากนะ ถ้าไปหาจากข้างนอกอ่ะ ส่วนหีบทองเนี่ยผมมองว่ามันเป็นสำหรับสายฟาร์มซะมากกว่า สำหรับคนที่คุกกี้ยังไม่ตันทุกตัว ก็เปิดกล่องทองน่าจะคุ้มกว่าครับ เพราะมันได้ potion ในการมาอัพคุกกี้อีก และก็เป็นลำดับต่อไปที่ผมกำลังจะพูดถึง สำหรับสายฟาร์มเนี่ย กล่องทองจะสามารถเปิดได้แค่วันละเก้ากล่องนะครับ หลายคนถามว่าเก้ากล่องยังไง ไม่สามารถเปิดได้ตลอดเหรอ ใช่ครับ มันสามารถซื้อหีบได้แค่วันละห้ากล่องเท่านั้น และก็กล่องฟรีอีกสี่กล่อง ที่รอเวลารีอะครับ ผมก็ได้อัดคลิปมาให้ดูเลยนะครับว่ามันสามารถซื้อได้แค่ห้ากล่องจริงๆต่อวัน และวิธีนี้ต้องใช้ ห้าร้อย เพชรต่อวันนะครับ ในการฟาร์ม ในการซื้อกล่องสีทองเนี่ยครับ ซึ่งวิธีนี้ก็มีแอดมินหลายท่านก็มาแนะนำในเพจนะ ผมก็เห็นอยู่ แต่ไม่ค่อยมีคนสนใจกัน แต่ผมก็เชื่อว่าหลายท่านบางคนก็ทำวิธีนี้อยู่ ในการลากคุกกี้ให้คุกกี้ตันทุกตัว ซึ่งมันค่อนข้างใช้เวลานานนะครับ ผมว่าประมาณ เจ็ดถึงแปด เดือนมั้งผมที่ผมได้ยินมานะ ผมก็เพิ่งเริ่มทำเองอะครับ ก็กำลังลองอยู่เหมือนกัน ซึ่งถ้าจะฟาร์มด้วยวิธีนี้ก็ต้องขยันเล่นหน่อยนะครับ เราต้องขยันแข่งขันให้ได้วันละ เก้าสิบ ตั๋ว เพื่อที่จะมาเปิดกล่องทองด้วย ไม่ใช่แค่มีแค่ ห้าร้อย เพชรซื้ออย่างเดียวนะครับ มันต้องเล่นด้วยนะครับผม เห็นไหมนะครับ และในตอนนี้ก็ซื้อ ห้ากล่องมาที่เรียบร้อยแล้ว ก็จะไม่สามารถซื้อเพิ่มได้อีกนะครับ เพราะเขาจำกัดแค่ ห้ากล่องต่อวัน เพราะฉะนั้นเราจะสามารถเปิดกล่องทองได้แค่ เก้า กล่องต่อวันเท่านั้นนะครับ ก็เป็นไงกันบ้างล่ะครับ สำหรับการเปรียบเทียบของ กล่องทองและก็กล่องสุ่มแบบเลือก ก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์แก่ใครหลายๆคนนะครับ ที่ยังไม่รู้ และก็วิธีฟาร์มด้วย ถ้าหากชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ สุดท้ายนี้ผมขอตัวลาไปก่อน ไว้เจอกันคลิปหน้า สวัสดีครับ